ทุกคนจูของกินอร่อยอร่อยนะคะสวัสดีครับผมฮานาซุมิชื่อเล่นฮานะชื่อไทยสมยศนะครับผมชอบของกินหวานหวานนะครับวันก่อนไปเซเว่นมานะครับแล้วเจอกับสินค้าใหม่นะครับผมลองกินแล้วอร่อยอร่อยรสใกล้ๆกันสินค้าญี่ปุ่นด้วยก็วันนี้ผมจะแนะนำสินค้านั้นนะครับผมสินค้านั้นก็คือเบเบ้ mochi มิลกี้สินค้านี้ขายในเซเว่นราคายี่สิบบาทนะครับข้างในมีไอติมนมแล้วผิวเป็นโมจินะครับผมที่จริงใกล้ๆกัน雪見だいふくสินค้าญี่ปุ่นที่นิยมนะครับผมข้างในมีไอติมนมรสเข้มข้นนะครับผมโอ้ยน้ำไหลแล้วลองกินดีกว่านี่นะครับโมจิมิลกี้นะครับผมสินค้าของ walls นะครับผมพูดนะครับผมว้าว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 และโอ้ว้าวผิวเป็นโมจินะครับผมใกล้ๆกับไดฟุกุนะแล้วข้างในมีไอติมนมนะครับผมいただきますว้าวดูแล้วโมจินะกินนะครับผมอืมอืมนิ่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 มอืมที่จริงโมจิอร่อยแล้วไอติมอยู่ข้างในก็อร่อยมากมากรสนมเข้มข้นนะครับผมเข้มข้นจริงๆนะครับผมอืมอร่อยมากมากเยี่ยมเลยนะครับบอกเลยว่าสินค้านี้อร่อยอร่อยอร่อยกว่าสินค้าญี่ปุ่นนะครับไอติมญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับราคานะครับผมราคายี่สิบบาทถูกๆนะครับผมถ้ายังไม่เคยกินก็ทุกคนก็ต้องลองกินนะครับผมอร่อยจริงๆนะครับผมแนะนำเลยนะครับเป็นไงบ้างนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมผมมีเพจ Facebook Instagram Twitter TikTok ด้วยช่วยกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามมากๆเลยนะครับเจอกันครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ